ทางด้านบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในฐานะท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกว่าผม1ไม่ได้ไปต่างประเทศคุณสุวิทย์อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่นครศรีนะคะ2เรื่องที่ทนายตั้มมาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยผมขอบอกแค่นี้สั้นๆเลยว่าไม่ขอพูดถึงทนายตั้มืเลย
อ มครับ
ไม่พูดถึงเลยละกัน
โอ
อยากจะรู้อะไรเรื่องผมไปถามทนายผมไม่ใช่ทนายตั้มแล้วผมก็รู้ไอ้เรื่องหมาย
้ เออ อื
จับอะไรเนี่ย
มครับ
ผมก็ไม่ยุ่งก็ให้ทนายผมดูแล
เออ
เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าผมคิดอะไรทำอะไรไปถึงไหนอะไรยังไงเจอกันที่เดียวเลยวันที่ 1 เมษายน
โอ้ครับ อา
10 โมงที่ประชุมสำนักงานข้าราชการพลเรือนรอตอบทุกคำถามืที่เดียวค่ะไปสัมภาษณ์ตอนนั้นแต่ตอนนี้ขออนุญาตไม่ตอบเดินเลี่ยงๆแบบนี้ค่ะ
อ มครับ อ๋อ อ๋อ
ไม่พูดเลยนะ
อืมนะ
เพราะว่าเขาจะสั่งไว้ไง
ข่าวใหญ่นะครับศึกศรีกากีรู้เขารู้เรารู้กันหมดนะครับแต่รู้ว่า
ค่ะ ก็รบกันเอง
จะมีการ <laughs> เปิดเผยกันขนาดนั้นนะครับก็ต้องตามดูอย่ากระพริบตาอย่าเป็นมวยล้มต้มคนดู
เดี๋ยว
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3โมง